นะครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับณตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับช่อง New Normal นะครับตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับเกม FC Online เกมฟุตบอลที่ดีที่สุดในประเทศไทยเพราะว่ามีอยู่เกมเดียวนะครับผมก็วันนี้มากับคอนเทนต์รีวิวนักเตะอีกแล้วนะครับเนื่องจากคราวที่แล้วนะครับผมได้รีวิวเฟอร์นันโด ตอเรสคลาสContinental Heroes ไปแล้วนะครับผมซึ่งจุดเด่นของตอเรสเวอร์ชันนั้นเนี่ยตอนที่ผมเล่นครั้งแรกเนี่ยผมเนี่ยนึกถึงพวกตอเรส09 ในสมัย FIFA Online 3 มาก ๆ เลย นั่นก็คือหาพื้นที่หาช่องได้ยอดเยี่ยมมาก ๆ นะครับ AI ดีมากในจังหวะที่มันต้องดวลกับกองหลังในจังหวะที่มันแบบต้องวัดด้วยความเร็วอะแล้วจังหวะที่มันต้องเช็คกับดักล้ำหน้าทำได้ยอดเยี่ยมมาก ๆ เลย ก็เลยรู้สึกประทับใจมาก ๆ กับการหาช่องหาพื้นที่ในส่วนของการใช้งาน AI ในการหาพื้นที่ครับพูดง่ายๆ มันชัดเจนเลยว่าเฟอร์นันโด ตอเรสคลาสนั้นเนี่ยหาช่องดีมาก ก็เลยรู้สึกประทับใจนะครับผมแล้วก็มาสะดุด กับซามูเอล เอโต้ในคลาสนี้เช่นกันซึ่งจุดเด่นของซามูเอล เอโต้ในคลาสนี้นะครับผมต้องบอกเลยว่าน่าสนใจมาก อันดับแรกเลยคือเดี๋ยวเราต้องมาดูในส่วนของจุดเด่นที่ ทำไมเราถึงต้องรีวิวซามูเอล เอโต้นะครับผมซามูเอล เอโต้มีพลังแฝงที่โหดมากๆเลย และเป็นพลังแฝงอันใหม่ที่เข้ามาด้วยนั่นก็คือ Line Breaker ซึ่งเป็นพลังแฝงเหนือกับเฟอร์นันโด ตอเรสนะครับผมการเคลื่อนไหวตอนไม่ครอบครองบอลสามารถทะลวงแนวรับสุดท้ายของฝ่ายตรงข้ามได้อย่างมีประสิทธิภาพ อันนี้ก็จะเหมือนเป็นการลด ทำให้การหาช่องในจังหวะที่เราจะแทงทะลุช่อง killer pass อะไรเงี้ย แล้วเอโต้มันจะวิ่งแลบไปอ่ะเพื่อที่จะทำลายกับดักล้ำหน้า มันจะทำได้อย่างแบบยอดเยี่ยมเลยจังหวะที่มันได้บอลปุ๊บมันพุ่งด้วยความรวดเร็ว พลังแฝงนี้ถือว่าดีมาก แล้วมันก็จะไป combo กับพลังแฝงอันนี้ด้วยนั่นก็คือ playmaker นะครับผมสร้างโอกาสให้เพื่อนได้ดีก็เป็นพลังแฝงไอ้คำว่าสร้างโอกาสให้เพื่อนได้ดีนั่นก็หมายความว่าในตำแหน่งที่มันยืนรอรับบอลจากเพื่อนรอบข้างนะครับผมรวมไปถึงเพื่อนรอบข้างที่มันยืนอยู่ใกล้ๆซามูเอล เอโต้เนี่ยมันมักจะยืนในตำแหน่งที่ถูกที่ถูกเวลา มันก็เลยใช้คำว่าสร้างโอกาสให้เพื่อนได้ดีและก็วงเล็บคำว่า AI ด้วยนั่นก็หมายความว่าพลังแฝงนี้มันใช้งานเองอัตโนมัตินะเราไม่ได้กดมันทำของมันเองนะครับซึ่ง 2 อันนี้นะครับผมมันจะบ่งบอกถึงอะไรบ้าง อย่าง Playmaker แน่นอน ถ้ามีพลังแฝงนี้ส่วนใหญ่ค่าพลังอ่านเกมมันต้องเยอะ และก็ถ้ามีพลังแฝง Line Breaker แน่นอนครับต้องมีค่าพลังยืนตำแหน่งที่ยอดเยี่ยม แล้วซามูเอล เอโต้ปีนี้ครับดูซินะค่าพลังยืนตำแหน่งโหดมากรวมไปถึงค่าพลังอ่านเกมด้วยเอ้ยพี่121มันเยอะตรงไหนกับกองหน้านะผม striker นะเป็นตัวจบสกอร์ด้วย แต่มีค่าพลังอ่านเกม 121 ไม่น้อยนะย้ำอีกรอบว่านี่คือตำแหน่งกองหน้านะครับ ดังนั้นแล้วอ่ะจังหวะที่มันแบบต้องคอยรอรับบอลกับเพื่อน จังหวะที่มันต้อง ทำลายกับดักล้ำหน้าจังหวะที่มันต้องวิ่งแลบเมื่อโดนกับกองหลังฝั่งตรงข้ามอะไรเงี้ยมันก็จะมีหลาย ๆ จังหวะให้เห็นแน่นอนเรื่องของการหาช่องการทำลายกับดักล้ำหน้ารวมไปถึง จังหวะเวอร์เวอร์ที่มันแบบมุดแล้วก็เอาตัวรอดได้จังหวะแซงเขาได้อะไรเงี้ยมีให้เห็นแน่ๆนะครับผมนี่ก็เลยเป็นจุดเด่นที่ทำไมผมถึงรีวิวซามูเอลเอโต้นะครับส่วนจุดเด่นของซามูเอลเอโต้แบบโดยรวมคร่าวๆก็แน่นอนครับความเร็วความคล่องตัวความลูกดื้อลูกชนรวมไปถึงการจบสกอร์ที่ครบเครื่องครบครันนะ ก็เป็นตัวที่เล่นง่ายมากๆนะครับผมนะมีทุกอย่างให้พร้อมเลยสำหรับตำแหน่ง striker นะครับแล้วก็ มันเก่งครับ <laughs> ตัวมันเก่งครับตัวมันเก่งแน่ๆแต่ว่าที่รีวิวก็อย่างที่บอกเลยความน่าสนใจของมันก็คือไอ้เรื่องของการหาช่องนั่นแหละที่ มันต้องโหดแน่ๆเลยอย่างที่บอกอะพลังแฝงที่ผมกล่าวมารวมไปถึงค่าพลังที่โดดเด่นขนาดนี้ก็ นะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูข้างในคลิปวิดีโอนี้กันเลยนะว่า ซามูเอลเอโต้เนี่ยมันจะหาช่องโคตรเทพจริงๆหรือเปล่าเหมือนที่โม้ไว้ไหม ก็ เดี๋ยวเราไปรับชมข้างในคลิปวิดีโอนี้กันเลยไหมแต่ก่อนเราจะไปนะครับก่อนเราจะไป <laughs> ก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของนิสัยที่นิยมแล้วกันนะหรือว่าโค้ชที่นิยมใช้นะครับผมแน่นอนครับหามาซะพัฒนาการหาพื้นที่แทรกซึม first touch อีกอันนึงจะเป็นอันไหนก็ได้นะแล้วแต่ความชอบเลย เพื่อเอามา combo กับการหาช่องที่มันยอดเยี่ยมอยู่แล้วให้มันหาช่องหาช่อง นะถ้าเกิดสมัยแบบใครที่ทันทีวีอนาล็อกนี่คือ จูนกันแป๊บเดียวเจอแน่ไม่ต้องจูนให้มากความนะครับผม <laughs> ก็มาเดี๋ยวเราไปดูข้างในคลิปวิดีโอจริงๆแล้วว่าซามูเอลเอโต้นี้จะหาช่องเทพจริงๆหรือไม่ก็เดี๋ยวเราไปดูข้างในวิดีโอคลิปนี้กันได้เลยนะครับผม ดูการหาช่องดีนะเอโต้ชี้มือชี้ไม้ไปแล้วไง แป๊บนึงนะวนมาก่อน <laughs> เอโต้ชี้มือชี้ไม้โอ้โหแต่เอ้ยเอาลูกดื้อลูกชนก็มีเหมือนกันนี่มาเอาเรื่อง ถอยมาก่อนนะครับ อุ้ยเอโต้มันวิ่งหาช่องไม่หยุดเลยเอโต้ยิงคมโอ้โห ดูสิแน่ ทุกๆครั้งที่มันไม่มีบอลมันวิ่งหาช่องไม่หยุดเลยครับ เราจะแทงตอนไหนก็ได้เลยนะแค่หาเหลี่ยมที่มันสวยๆซะหน่อยอ่ะ เค เอโต้เวอร์ชั่นโคตรหาช่องดูดิโค้ดหาช่องทำงานนี่ผมยังไม่ได้กดเลยนะ คือไอโค้ดหาช่องอ่ะถ้าเรากดมันก็จะทำงานแหละหรือตอนที่เราไม่กดมันก็ทำงานเป็นบางครั้งบางคราวนะ ซึ่ง โอ้ หาช่องไม่หยุดไม่หย่อนครับ ชี้มือชี้ไม้ทุกๆครั้งครับ นี่อันนี้กด อ้าวล้มไปแล้วเอโต้กู เอโต้อย่าเพิ่งล้มกรรมกร พลิกมา ดูเอโต้วิ่งไปข้างหน้าไม่หยุดเลยครับ หนีวิ่งไปข้างหน้าไม่หยุดปุ๊บแทงพลิกกลับมาลองปั่นมุมอย่างนี้ดูโอ้โห แล้วแอบคมด้วยนะแต่ว่าล้ำหน้าครับก็เลย ยังเปลี่ยนประตูไม่ได้นะ ดานิเอลเวส ซามูเอลอีโต้ครับออกขวา ตบเข้าในออกมาให้เอโต้ปั่นด้วยซ้ายโอ้โห จังหวะชิ่งนะครับผมแล้วก็หาพื้นที่แล้วพอกดปุ่มหาช่องมันก็วิ่งเทียบกับลายกับดักล้ำหน้าไปเลยครับ โอ้โหเอโต้ ผมว่าตอเลส CH หาช่องเวอร์แล้วนะ แต่ว่าเอโต้ปีนี้มันแบบ มันแทบจะหาช่องทุกๆครั้งตอนที่มันไม่มีบอลนะมันกระหายประตูเหลือเกิน <laughs> มันกระหายประตูเหลือเกินนะฮะ ดัก นี่มา ให้เอโถ ชิ่งไป โอเค ตบข้างในเอโต้ โห ก็ยังวิ่งขึ้นไปข้างหน้าไม่หยุดไม่หย่อนนะตราบใดที่ยังยิงประตูไม่ได้ครับเอโต้ก็จะพยายาม ยิงประตูในทุกๆครั้ง มันเอาเรื่องนะ แฮตทริกแล้วครับ เอโต้ วันนี้โจ๊กเกอร์ยังไม่นอนอีกเหรอวันนี้มาสายไปหน่อยโทษทีไม่หน่อยสายเยอะอยู่ <laughs> แต่ก็ยังแวะมาไงดีกว่าไหมเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็ พักผ่อนไปแล้ว วันนี้ก็มา stream ซะนะครับกลางค่ำกลางคืน ม้วนมาหน่อยคูตินโญ่ ให้กับลาคิทิช ดูนี่นะ ตัวพลังแฝงหาช่องทำงานอีกแล้วครับ ปั่นด้วยซ้ายในมุมนี้เลยละกันโอ้โห มุมที่เหมือนจะไม่พร้อมยิงอ่ะแต่เอโต้มันคมจริงๆนะด้วยความที่คลาสเนี้ยค่าพลังยิงโค้งมันเยอะ ดังนั้นมุมที่มันแบบ แปลกๆคือปกติเอโต้มันปั่นคมประมาณหนึ่งนะแต่มันก็ไม่ได้คมแบบว่าจะปั่นในทุกระยะขนาดนั้น แต่ว่าเอโต้คลาสนี้ ผมว่าคมนะคมเลยจังไรจริงๆต้องใช้คำนี้เอเวนเอโต้หาช่องไปเล่นชิ่ง one two three ไม่ได้เป็นคนที่เกเรครับนี่ อยากเห็นเอโต้ยิงไกล น้ำใจใช่ครับใช่ใช่ มีน้ำมีเงินด้วยจริงครับมันก็มีอยู่ไม่กี่อย่างเกจัดเกอะไรวะไอ้นี่นี่ มึงเห็นนิดๆหน่อยๆก็จะเกไว้ก่อนมันไม่เกี่ยวหรอกความรักมันบริสุทธิ์มัน ไม่ว่าจะเพศไหนมันก็ได้หมดแหละจริง นาทีนี้เลือกไม่ได้ผม นาทีฉุกเฉินอย่าแทงไปก่อนคูตินโญ่ให้เอโต้หาช่องเอโต้หาช่องหาช่องแล้วโอ้โห มาดิ มึงไหวหรือเปล่ากูงัดเลยซามูเอลปักตอครับผมโอ้โห จังหวะหาซ่องครับแล้วก็ยิงแบบ power shot อะเอาเต็มแรงครับ ในเมื่อมึงคุมโกเก่งกับกูยัดนี่ไงเห็นปะมันทำมันจะคุมแบบเอ้ยผมจะปั่นขวา ไอ้คนนี้มันเล่นช่ำครับ มันเสมอชัวร์ มันขยับโกเก่งจริงๆเฮ้ย อะไรปีเก้ผัวชากิล่าดักนะครับ เล่นชิง one two เอโต้พลิกมาทางเดิม คล่องแคล่ว บางไว้บางไว้ครับ ดึงกลับมาปั่นคมๆครับโอ้โห ความคล่องความผิวนะแต่พอเราเลี้ยงมาแบบจนสุดๆแล้วอะต่อให้ขยับโกมากแค่ไหนอะแต่ว่ามันก็คว้าหัวใจของเธอไม่ได้หรอก 僕をなたすくまかてる魔法のくでを高なしないでいてばしぬくでを僕をなたさかなかなせよ I love でを高なし。เอาเขาออกไปแล้วเหรอ มาเล่นพร้อมกันครับ ใจช่องแคบมะละกอโอ้โห ฮีโร่ล็อกหลบตึงๆเคฟ กาเซีย ยาย่าโอ้ยผมกดตักบอลแม่งได้เลียดเอ้ากด cancel เพื่อยกเลิกแต่มันกลายเป็นส่งเคลวน กดอะไรก็ผิดไปหมดเลย เอาเวส ลาคิติชวิ่งครับ ลาคิติชหลุดมาขนาดนี้ครับจากการจ่ายบอลทะลุช่องของเอโต้นะ ด้วยความที่ค่าพลังอ่านเกมมันเยอะแล้วมี playmaker นั่นแหละจังหวะที่เพื่อนมันวิ่งรับบอลต่อจากเอโต้อะทั้งการสอดมายิงทั้งการรับและเล่นชิ่งนะโหมันดีไปหมดเลยวะ ผมให้อาดาม่าวะ ถ้าเกิดแบบ ผมเป็นโค้ชแล้วแบบทีมแบบต้องการคนคนหนึ่งที่แบบพาทีมชนะได้ย้ำนะว่าตอน prime นะแบบว่าตอนที่ทุกคน peak ที่สุดในชีวิตของเขาอะไรเงี้ยจริงๆอยากเลือกคาโลนะ อันนี้คาโลตอน peak เก่งเว้ยแต่แบบ ผมว่ามันเขาก็ยังพึ่งตัวป้อนในขณะที่ ช่วง peak ของอาดาม่านี่คือแบบ กูคนเดียวอะ <laughs> กูแบกว่ายไล่ลำไหวอะกูโหดจัดอะอาดาม่าจริงๆมันโหดจนถึงขั้นที่ผมจำได้เลยลองไปย้อนดูคลิปที่ผมลงเมื่อนานมาแล้วก็ได้นะผมเคยทำรีวิวราอูคิมิเนสอะคู่กับอาดาม่าตอนที่พลังแม่งน้อยๆอะ ตอนนั้นแบบเบียวจัดเลยเพราะในเกมในชีวิตจริงมันเก่งมากครับ ร่างวูฟนี่คือร่างทองคำ และหลังจากนั้นเขาก็ค่อยๆหายไป <laughs> เขายังคงเร็วและแข็งแกร่งอยู่นะครับแต่ที่เหลือเขาก็ยังแปลกๆ ทักษะดีครับชาบี้ซ้อนเลยโอ้โหมันจะยิงหัวกู คุณผู้ชมมันจะล่อเต็มแข้งแล่งเต็มข้อล่อหัวกูแล้วเห็นบ่ เมื่อกี้ หรือเอาลูคัสเลยว่าไม่ลูคัสเลยว่าผมว่า ถ้าเทียบกับในยุคนี้ผมแม่งก็เก่งกว่านักเตะ <laughs> แบบหลายๆคนอยู่นะ คือณตอนนั้นนะผมว่าความคาดหวังมันอาจจะสูงละมั้งสำหรับลูคัสเลว่านะในฐานะที่ผมแฟนลิเวอร์พูลผมดูเยอะแล้วลูคัสเลว่าว่ากันตามตรงอ่ะเป็นนักเตะที่ผมชอบอยู่เหมือนกันเพราะว่าถ้าเทียบไม่เห็นภาพนะเว้ยคลาสของเขาของลูคัสเลว่าก็เหมือนวัตถุรุเอนโดในตอนนี้ โอดอยปีกคู่อีลังกา แน่ๆโอดอยเก่งแต่ว่าซ้ายก็อาจจะ นิดนึงแต่เชื่อว่าไม่มีปัญหาหรอกนี่แน่เอโต้ผมก็มีปัญหาเหมือนกัน หลุดมาตามช่องล่องตามประตูครับผมยิงโอ้โหมีดอารันยิกครับเข้าประตู <laughs> ได้เรื่องอยู่ ชุดแชมป์อะไรพ่ายอ่ะจะไม่เก่งได้ไง แต่เก่งผมทันเขา ผมไม่ทันเขาอาร์เซนอลนะเพราะว่าตอนนั้นผมยังเพิ่งดูบอล ก็เลยแบบแค่รู้จักชื่อแต่ว่าไม่รู้ว่าเขาเก่งแค่ไหนผมรู้จักอีกทีนึงก็ตอนกับแมนซิตี้แล้วมั้ง แต่เก่ง ไม่แน่ซามูเอลโต ซามูเอลปักตอของเรา สไตล์การเล่นของเตียโก้ถ้าเทียบกับโมดิกก็อาจจะไม่ขนาดนั้นของโมดิก มันก็เข้าใจได้แต่ของอาคันทาร่ามันคือการเล่นแบบ เสี่ยงเจ็บตลอดเวลาใช้พละกำลังใช้กล้ามเนื้อ กับจุดบางจุดที่มันแบบ ทำให้ตัวเองบาดเจ็บของตัวด้วยตัวเองอะครับ อย่างผมเคยฟังพวก สัมภาษณ์ของอาคันทาร่านะที่เขาแบบว่ามีทีมไปสัมภาษณ์อะไรเงี้ยเขาก็จะย้ำตลอดว่าเหมือนเขาจะมีเทคนิคการใช้กล้ามเนื้อของด้วยขาของเขาอะครับผมลงไปกับการจ่ายบอลเปิดบอลยิงประตู ดังนั้นทุกๆครั้งที่เขาได้จ่ายบอลหรือยิงประตูเหมือนเขาจะมีป๊อกอะแบบจ่ายบอลเยอะครั้งมากๆขาเขาก็รับภาระไม่ไหวอะไรเงี้ยเป็นอย่างนั้นเลยนะ อันนั้นคือสิ่งที่เขาสัมภาษณ์มา เขาเหมือนพละกำลังในการวิ่งหรือการเดินอะไรเงี้ยเขาก็จะดูเหมือนแบบไม่ได้ใช้เยอะเขาเลยจะเน้นจ็อกไงส่วนจังหวะที่มันต้องลงมาตัดเกมจริงๆอ่ะเขาก็จะต้องสปรินด้วยซึ่งมันก็เหมือนเป็นหนึ่งป๊อกของการจ่ายบอลหรือเปิดบอลอ่ะ ผม ฟังมาแล้วผมรู้สึกว้าวมากเลยนะว่าเฮ้ยมีด้วยเหรอวะนักบอลกับไอเดียแบบนี้มีนะ แบบใช้มัดกล้ามเนื้อกับการวิ่งสปรินตุ้มไปเลยแล้วพอเตียโก้เดวิดบุ๊กแม่งไวสัตว์เลยแต่ในจังหวะที่มันใช้กล้ามเนื้อไปปุ๊บมันก็ต้องรีบแย่งบอลให้ได้ถ้าแย่งบอลไม่ได้ปุ๊บก็เท่ากับว่ามันก็ต้องรอ cooldown ก่อน อะไรอย่างเงี้ยเป็นอย่างนี้จริงๆอาคาทาร่าผมก็เลยแบบเว้ยแนวคิดเจ๋งว่ะแล้วมันก็ดู work นะเพราะว่ามันก็ทำให้เขาเป็น นักฟุตบอลระดับ top class หรือ world class เลย ถูกไหมไม่ว่าเขาจะอยู่กับบาร์ซ่าอยู่กับบาเยิร์น หรือแม้กระทั่งอยู่กับลิเวอร์พูลในช่วงปลายนะ ก็เลยนั่นแหละ พออ่านมาตรงนี้ผมแบบว้าวมาก ช่องนี้สวย วน พลิก ตักมา ลาคิทิช ยิงตามช่องตามน้ำครับอีวาลาคิทิช ยิงดี ซามูเอลปักตอ ชาบี้ ปั่นด้วยซ้ายดิคมๆครับผมซามูเอลเอโต้นะ ยืนในตำแหน่งได้ดีครับผมยืนได้ถูกที่ถูกเวลา เอาเรื่องนะ คมอยู่ ซามูเอลปักตอของเรา ใช่ กาเซียแทงเลยหลุดแน่นอนเอโต้ ปัน ซามูเอลเอโต้ หลุดมาขนาดนี้มีหรือที่ฉันจะพลาด แล้วก็หลังคู่แข่งเขาแบบหลบเลยนะ ไม่กล้าแย่งถุย AI มันเอ๋อไง ขยับ มาบล็อกไม่ได้ เอ้า อ๋อไอเรื่องที่โจ๊กเกอร์ถามใช่ไหมว่าคู่สเปอร์ ถึงมันจะเร็วไปหน่อยแต่ผมจะดูให้ได้ เพราะผม คิดว่ามันคงเป็นแมตช์ที่ผมสนุกแน่ๆนะ แต่มาได้อยู่มั้ง เพราะผมน่าจะไปธุระวันอาทิตย์ ดังนั้นอาจจะไม่ได้ stream ช่วง วันอาทิตย์เฉยๆ ดังนั้นคู่แมนยูอาจจะไม่ได้ดูไลฟ์ดูนะ แต่ว่าไม่ต้องห่วง ผมดูแน่นอน เดี๋ยวมาบ่นให้ฟัง แต่คิดว่าอาจจะดีก็ได้มั้งไม่รู้ว่า <laughs> เอโต้ปัน คมสเปเอโต้ใครวะ แต่ ผมขายไปเลยนะอเวส ใครอะผมเจอคนดูเหรอ ผมขายอเวส ขายอเวส เอาเรื่อง เอ้ย <laughs> เมื่อกี้กดผิดไปนิดนึง แอะ โอ้ แม่งเอ้ยเสียบไม่โดนก็ฟาว น่าจะเป็นจังหวะไหลกันไหล ใจกันใจโดนกันโดนหรือเปล่า เอโต้ดักได้ครับ ดึงกลับมา โอ้ กดหลอกยิงไม่ติด ฟรีเลยมึง แอะ หลังแทบดอก โอเครอดตัว เอโต้ โอ้ เอ้า โอ้โห มาดีขนาดนี้ได้ยังไงเนี่ย มั่วมาจนได้ดีครับ ลูกดวงนะ แต่ว่าไอ้ลูกดวงดวงแบบเนี้ย เอโต้มันก็มักจะทำแบบนี้ได้นะ AI มันแบบมันมั่วแล้วมันเก่งอะ
เก๋
ยังเลย เดี๋ยวจบตรงนี้เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวลงตีมแล้ว ตีม
ไม่ลงอย่า
ยังจ้า stream 2 ชั่วโมง วันนี้ขึ้น stream สายแล้วมั้ง เอโต้ปั่นซ้าย โอเค คมอยู่ซามูเอลปักตอ <laughs> มีคนดูเจอคนดูในแรงด้วย ว้าวมาก อันนี้ผมกำลังจะลง stream แล้วเนี่ย แล้วมาเจอกันก่อนลง stream ด้วย ขอบคุณมากครับ ที่แวะมาเล่นด้วยกันนะ อดใจไว้ทุกคน ขอโทษที่มาดึกด้วยวันนี้ หลังจากนี้ผมจะมาดึกอย่างเงี้ย อีกเหมือนเดิมแหละ แต่จะน้อยลงนะครับ เอา ดีตรงไหนคนดูบอก เอ๊ะมง อ้าว ลูกดวงอีกแล้ว <laughs> เอโต้แม่งลูกดวงเก่งมากอ่ะ เข้าทางรัวๆเลยตอนนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรีวิวซามูเอลเอโต้นะครับในคลาสContinental Hero เนาะก็อย่างที่ผมย้ำเลยครับว่าจุดเด่นของเอโต้คลาสเนี้ยหลักๆแล้วมันก็คือการหาช่องการหาพื้นที่ที่ทำได้ดีมาก และด้วยความที่มันมี Playmaker กับการหาพื้นที่ที่ยอดเยี่ยมเนี่ยบางครั้งมันไม่ได้แค่ยืนในตำแหน่งที่พร้อมที่จะจบสกอร์อย่างเดียวนะ มันมักจะยืนในตำแหน่งที่รอพักบอลครับรอจ่ายบอล killer pass สวยๆเพื่อให้เพื่อนรอบข้างที่สอดขึ้นมา ทำประตู ก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยนะ จังหวะการจ่ายการแทงทะลุช่อง killer pass การเปิดบอลอะไรอย่างนี้ ก็ทำได้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในกองหน้าที่ครบเครื่องอีกคนนึงแหละ แล้วก็ AI ดูโอเคเลยนะ เล่นง่ายดีเล่นเพลินดีส่วนไอ้พวกจุดเด่นที่ว่ามันเร็วมันคล่อง แล้วก็ข้อเสียคือตัวเล็กไปหน่อยอะไรเงี้ย ทุกคนก็น่าจะทราบกันอยู่แล้ว แต่ว่าวันนี้หลักๆที่มารีวิวเอโต้ก็คืออยากให้ดูถึงจุดเด่นที่ มันหาช่องได้โคตรโหดขนาดนี้แหละ ก็ลองเอาไปเล่นดูกันได้นะครับ ผมก็น่าสนใจมากสำหรับซามูเอลเอโต้คลาสนี้เนาะก็น่าจะประมาณนี้นะครับ